ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
อันไหนที่มองกลางคืนได้
ก็อันนี้
กลางวันมีเมฆไหม แต่กลางวันไม่มีดาวนะ
มีเมฆ ตอบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อีสปสอนใจ เรื่องปลาโลมากับสิงโต ปลาโลมากับสิงโต ได้ตกลงเป็นเพื่อน ร่วมเป็นร่วมตายต่อกัน ครั้นวันหนึ่ง สิงโตมีเรื่อง ทะเลาะวิวาท กับ ควายป่า จนถึงขั้นต่อสู้กัน
สิงโตจึงวิ่ง มาที่ชายหาดแล้วร้องว่า โลมา เพื่อนยาก
ถึงเวลา
ถึงคราว
ถึงคราวที่ท่านต้องทำ ตามสัญญาแล้ว
ข้อหนึ่งนิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไร
ปลาโลมากับ สิงโต
ข้อสองนิทานเรื่องนี้มีสัตว์อะไรบ้าง หนึ่ง
ปลาโลมา และ สิงโต ควาย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบีบีกองแก้ว อยู่ชั้นป.2 วันนี้หนูจะมาอ่านเรื่องเด็กดี เมื่อครูกิตติเดินเข้าห้องเรียน เห็นนักเรียนนั่งรออย่างสงบ เตรียมสมุดหนังสือ เครื่องเขียน พร้อมที่จะเรียน เวลาเรียน นักเรียนตั้งใจเรียน ยกมือถามเมื่อไม่เข้าใจ ไม่พูดคุยกัน หรือแอบกินขนม ทำแบบฝึกหัด แล้วทำการบ้านส่งครบโดยไม่ต้องเตือน เด็กดี ต้องมีหน้าที่ต่อตนเอง ตั้งใจเรียน หนังสือโตขึ้นจะได้มีอาชีพที่ดี มีเงินเลี้ยงพ่อแม่ และตนเองได้อย่างมีความสุข นอกห้องเรียนละเด็กๆทำอะไรกันบ้าง แม่จ๋า น้ำใส ขอออกไปบ้านพี่ส้มปล่อย แป๊บเดียวนะแม่นะ เดี๋ยวกลับมา น้ำใสจะขออนุญาตแม่หรือพ่อทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน น้ำใส ไม่อยากให้ผู้ใหญ่เป็นห่วง เพราะไม่รู้ว่า ลูกหายไปไหน น้ำใส ช่วยทำงานบ้าน ด้วยความเต็มใจ เช่น ล้างจาน พับผ้า ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ พ่อแม่อยากให้ช่วยทำอะไร น้ำใสจะทำให้ทันที เด็กดีต้องมีหน้าที่ต่อครอบครัว กตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ ไม่ทำให้คนในบ้านต้องเดือดร้อน เพราะตนเองขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรชยาเพชรสวัสดิ์ ชื่อเล่นชื่อวันใหม่ค่ะ อยู่เลขที่ 11 วันนี้หนูจะมาอ่านบทที่ 11 เรื่องเด็กดี ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เรื่องเด็กดี เมื่อครูกิตติเดินเข้าห้องเรียน เห็นนักเรียนนั่งรออย่างสงบ เตรียมสมุดหนังสือ เครื่องเขียน พร้อมที่จะเรียน เวลาเรียน นักเรียนตั้งใจเรียน ยกมือถามเมื่อไม่เข้าใจ ไม่พูดคุยกัน หรือแอบกินขนม ทำแบบฝึกหัด ใน และทำการบ้าน ส่งครบโดยไม่ต้องเตือน เด็กดีต้องมีหน้าที่ต่อตนเอง ตั้งใจเรียนหนังสือ โตขึ้นจะได้มีอาชีพที่ดี มีเงินเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่ และตนเองได้ อย่างมีความสุข นอกห้องเรียนล่ะ เด็กๆทำอะไรกันบ้าง แม่จ๋า น้ำใสขอออกไปบ้านพี่ส้มป่อยแป๊บเดียวนะแม่นะ เดี๋ยวกลับมา น้ำใสจะขออนุญาตแม่ หรือพ่อทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน น้ำใส ไม่อยากให้ผู้ใหญ่เป็นห่วง เพราะไม่รู้ว่าลูกหายไปไหน น้ำใส ช่วยทำงานบ้านด้วยความเต็มใจ เช่น ล้างจาน พับผ้า ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ พ่อแม่อยากให้ช่วยทำอะไร น้ำใส ทำให้ทันที เด็กดีต้องมีหน้าที่ต่อครอบครัว กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ไม่ทำให้คนในบ้านต้องเดือดร้อนเพราะตนเอง ภูผาและเพื่อนๆกำลังเดิน
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนี่จะมาทดลองวิทยาศาสตร์ โลกหมุนรอบตัวเองจริงหรือไม่ อุปกรณ์ก็มีน็อตธรรมดา ไม่กล้าออกไปซื้อเข็มหมุดข้างนอกกลัวโควิด-19 น็อตปกตินะคะ แล้วก็กระดาษ แล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ด แล้วก็สี แล้วก็กรรไกรนะคะ เราน้องนิดขอตัวไประบายสีอันนี้ก่อนนะคะ ไปเสร็จแล้วค่ะนี่มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
แต่เรื่องคำอะไรชื่อ เรื่อง
สีเก็บก่อน นะคะ นี่แล้วเราจะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาน็อตของเรา ใส่ไป ใส่ลงไป ดูรูก่อนนะคะ ดูตรงนี้ นี่แล้วเราจะได้ประมาณแบบนี้นะคะ ใส่ทุกอันเลย ก็เอาน็อต ใส่ลงไปนี่ พระจันทร์ พระอาทิตย์ ตรงนี้
นี่ค่ะเนี่ย
นี่นะคะมันจะได้ประมาณนี้ นี่นะคะจะมีรูด้านหลัง นี่นะคะเราก็เอา
จะได้แล้วค่ะ
โลกนี่นะคะ
นี่
ใส่ลงไป ใส่แป๊บนึงนะ จะใส่ยากนิดนึง ใส่นี้ด้วย นี่ เราจะได้หมด พระอาทิตย์ใส่ตรงนี้ เราเล่นค่ะใส่ตรงนี้ นี่ได้แล้วค่ะแล้วก็อย่างสุดท้าย
สุดท้ายคืออะไรคะ
พระจันทร์ แล้วเราจะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะมันจะกิ้งแบบนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะใครอยากไปลองทำก็ทำได้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย พอยังพอยังพอยัง